กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้ผม GE CAST นะซึ่งวันนี้ครับอยู่กับเกม TouhouLostWord นะก็ คือตอนจริงก็อ่านไม่เป็นหรอกก็ตามแปลภาษานะ ก็เกมนี้อยู่ในคูแอปนะฮะเป็นเกมของ ญี่ปุ่นนะฮะผมก็แบบติดตามมานานซึ่งก็เปิดแต่เมื่อวานนะแต่เมื่อวานก็ไม่อยากเล่นแต่อยากเล่นวันนี้เพราะเมื่อวานเพื่อมันยังอัปเดตอะไรไม่เสร็จไงฮะแต่ต้องข้ามมาอีกวันหนึ่งไง โอเคงั้นก็มาสตาร์ทเกม สำหรับเกมนี้ผมก็ได้บอกไปแล้วว่าเกมนี้ผมจะลงแน่นอนเพราะว่าผมมีคลิปหนึ่ง นี่คือ story นะฮะก็ ผมก็อ่านไม่ออกหรอกแต่ว่าที่รู้คือ อันนี้อะไรตั้งชื่อเปล่า ถ้าตั้งชื่อผมขอชื่อว่า ชื่อ GCAT เลย นี่ครับชื่อผมนี่หว่าเออใช่ ถ้าเพลงดังไปขอเบาด้วย ก็เพื่อแบบเพลงดังเกินไปสำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมเพิ่มเบอะไรวะเนี่ย อะไรอ่ะ ผมอ่านไม่ออกอ่ะ อะไรดีอ่ะ 1 2 3 4 5แคปไว้หน่อย เผื่อมันต้องใช้อะไรสักอย่าง อ๋อ เก็บไว้เฉยเดี๋ยว นึกว่าอะไรไง วันนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวกูรู้เองว่าจะทำอะไร เกมนี้ช่วงจะบอกว่าเป็นเกมแนว turn-based
動くと打つ。間違えた。打つと動くだ。
บอส นี่ครับเขาก็สอบเหมือนเดิมครับ
容赦は気持ちですから。ええ、構わぬわ。
ตัวละครเราจะเป็นอยู่ฝั่งขวาของเรานะจะมีตัววิ่งนะ ภาพไม่ค่อยข้อภัยแล้วกันนะเพราะผมอยู่เล่นโทรศัพท์
飛ばしてやる。孫様譲りの技で。
เยี่ยม
いい加減にしなさい。
โอเค กด skill 2
同感です。行きましょう。
แต่ละตัวจะมี skill ไล่ต่างจะมีท่าไม่ตายไล่ล้างไล่คนนะฮะ
覚悟を決めろよ。
คือหนึ่งตัวจะมีไส้ไปประมาณ 2-3 ไส้นะครับ เป็นบางตัวเสียงอุ๋ยไหม
抵抗したって無駄よ。
กดบูสต์ นี่คือการ์ดเพื่อการเรียกไม้ตายนะ คือจะมีการ์ดไล่ประมาณ5ใบ
をつけると
กดบูสต์ ไม้ตายล่าสุดเลย
ダメ時かしら。
กดอีก
弾幕はパワーだよ。奇跡とは誰かに請うものではありません。
อันนี้ก็เป็นมิโกะเหมือนกันนะ แต่คนละที่เฉย
が出るんです。奇跡の価値。
อ๋อ นี่ นี่คือแบบแรม3นี่คือแบบนี่ก็สวยนี่ก็สวยมาก
背中を使う羽目になるとはな。
มาละ
正真正銘。
เกมนี้อาจจะมีการ live stream นะ ใครไม่ชอบไม่เป็นไรนะ ผมไม่สนนะ เพราะว่าผมจะเล่น
レイジングスター。
อ๋อ ท่านี้ ตาม
気が利くな。これは
นั่งเลย
空をする力の本当のあなたは私についてこられるかしら。蒼天星。
โดเดนเซ่ เรียบร้อยชนะ ก็เป็นเกมแนวประมาณนี้ มันก็สอนนั่นแหละนะ โอเค ดาวน์โหลดไฟล์ ก็จากนี้ผมขอตัดนะ เพราะว่ามันจะเปลืองพื้นที่อย่างมากหรอแบบ มันนิดเดียวมันก็เอานะ ขออนุญาตปิดแล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยเข้ามาตอนที่ดาวน์โหลดเสร็จ ดาวน์โหลดเสร็จแล้ว นี่คืออลิส <laughs> มันก็ชื่ออลิสนะ คือแบบแต่จริงก็ไม่ชื่อว่ามันชื่ออลิสหรอกไอ้สัส <laughs> นี่ ตัวละคร นี่คือเป็นตัวน้องนะฮะ ส่วนพี่ชายก็เป็นมาริสะ ก็คือตัวที่เป็นแม่มดนั่นแหละ นี่ก็ อยู่คนละเผ่าเลยนะ มันอยู่เผ่าอีกเผ่าหนึ่งนะ แต่ไม่รู้ว่าเผ่าไหนนะ ลืม แต่ที่รู้คือมันอยู่ฝ่ายร้ายตัวเนี้ย อยู่ฝ่ายร้าย ไม่รู้ชื่อนะ พอดีมัน ไม่ค่อยปรากฏชื่อ <laughs> ผมไม่หาชื่อหลายชื่อแล้วแต่ไม่รู้ชื่อจริงๆ อันนี้คือความจริง งั้นผมขอสคริปต์แล้วกันนะ เพราะว่ามันก็เปลืองพื้นที่เหมือนกัน ตอนนี้รู้จักตัวละคร2ตัวแล้วใช่ไหม อลิกับอีก1ตัวผมม่วง อันนี้เรโมนะ มิโกะ ไหนวะ นี่คือมาริซา ก็เป็นพี่สาวอีกคนเอลินนั่นแหละ โจโต ไม่มีเสียงคำพูดเว้ยแสดงว่ายังไม่อัปเดต เกมเพิ่งโต โอ้ ว้าว นี่สวยนะเนี่ย สวยนะ สวย งั้นวันนี้ผมยังไม่ทำอะไรนะ นอกจาก โอ้โห สุ่ม 1,500 เลยเหรอ เอาจริงดิ แล้วก็ไอ้นั่นด้วยอีก50น่าจะยับเลยนะ อะไรอะ สุ่มกระชาเหรอ มี10ใบ แล้วก็ถ้าจะไม่ผิดนะมันเกมนี้ เพราะว่า ใครเล่นมาตั้งแรกอาจจะมีตัวละครประมาณ 2-3 ตัวที่เขามือเขาเปิดให้นะ ตัวอะไรวะ 4ดาวเว้ย เกมนี้มีตัวละครประมาณ 4-5 ดาวนะ เฮ้ย มาริซาตัวนี้โหดนะ เยี่ยม โวซัน2นี่ว่ะ เรโม 4ดาว <laughs> นี่คือแบบเรโมเป็นมิซามิโกะต้องมีเงินไปห้างอะไรกินนะ เฮ้ย อะไรอะ แดดลอยได้ ไม่เคยเจอ อันนี้ไม่เคยเจอ อันนี้คนละเผ่าละ อันนี้อยู่กับแสงจันทร์ปะวะ ไนท์แอนด์ไนท์อะ อันนี้ไนท์แอนด์ไนท์เหมือนกัน เฮ้ย เย็ดสวย ไอ้นี้ วายร้ายเลย <laughs> อันนี้ของมาริสะไม่ใช่เหรอ อันนี้อะไรอะ เยี่ยม 5 ดาวนะ
私の名前は霧雨マリサ。見てわかる通り。
แค่นี้ อันนี้ก็5ดาว นี่ก็5ดาว เยี่ยม เยี่ยมนะจริง เกมนี้รู้สึกว่ามีเกลือเยอะก็ยิ่งดี ก็ผมคิดว่าเกมนี้คือเกมแปลว่าไว้เล่น ต่อ live stream เกมฟาร์มของ แต่ว่าส่วนมากจะมาสุ่มเกลือดีกว่า เพราะเกมนี้ ก็นะ เกมนี้ถ้า MD ปิดผมก็ไม่ได้แคร์อะไรนะ ผมยังมีเกมนี้อยู่ โอเค มีอย่างนี้ด้วย เดี๋ยวขอเล่นอีกนิดนึงแล้วกันนะ อีกนิดนึงก่อนอีกนิดนึง ไอ้นี่ ไอ้ตัวนี้มันชื่ออะไรวะ มันอยู่คนละฝ่ายอะ แต่มันอยู่แค่3คนอะ มันเป็นเผ่า มนุษย์ครึ่งมนุษย์ครึ่งหมาป่า ง่ายๆนะทุกคนตอนเนี้ยยังพันธมิตรอยู่ แต่ มันจะมีฝ่ายหนึ่งที่ไม่พันธมิตร <laughs> คือมันจะชอบพลาดเรื่องอะไรใส่ตัวก็ไม่รู้ ปาร์ตี้ ชาร์จ มี โอเค ไม่ต้องสอนหรอก ผมอ่านไม่ออกหรอก กดนี่ นิว เกมเราจะมีประมาณ มีการแบบออกแนว pattern ก็มีนะ มีการออก3ตัว นี่ประมาณนี้เลย โอเค แต่ก็ไม่ต้องสนนะ เพราะว่า อะไรอ่ะ อ๋อ <laughs> คือนึกว่าช้อย <laughs> ไม่ใช่ช้อย ตกใจหมด แต่ก็ได้มาริสะ5ดาวมา2ตัวนี่คือแบบโหดเลยนะ อันนี้มัน อะไรวะ ปราสาทแดงอะ เลือดยางฟ้าค่ำเหรอ ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่เลือดอะ มันคือมันเป็นภาษาอังกฤษคืออ่านไม่ออกไง ลองไปอ่านมาแล้ว แต่ว่ามันเป็น
幻想郷の異変は全てこの私が解決するわ。
เว็บหนึ่ง บอสเลยเหรอ อ๋อ ไอ้นี่ ไอ้ ลิง ไอ้ซีเรียนเลย ซีเรียน จินเสีย จินเลียนเนี่ยสักอย่างอะ ภาษาจีนมัน สักอย่างอะ ไม่รู้ ลืม
これでいいのね。抵抗したって無駄よ。
ผมลืมชื่อนะ
ええ、構わない。いい加減にしなさい。
ถามว่าเล่นง่ายก็เล่นง่ายนะ ก็ไม่ได้หนัก ไม่หนักใครเลยนะ
ええ、構わない。抵抗したって無駄よ。
เสีย30 โอ้โห มีคลิกขึ้นด้วยนะ
これでいいのね。抵抗したって無駄よ。
มันใช้ตีอย่างเดียวเว้ย ยังบูทไม่ได้อีกเหรอ ตายแล้ว
行きましょう。いい加減にしなさい。
โอเค ตามจริงการตายของมันไม่ใช่ตายแบบนี้นะ มันคือการแบบว่าแบบสลบไปเลย <laughs> มีการต้องนั่งท่าด้วย เงื้อ
はい、楽勝
ชนะแล้ว3ดาว
もう二度と悪さはしないことね。
แหม จีแคทอัพ อัพไป โอเค แรง3 ไม่ใช่ว่าแรง3นะ โอเค ก็ เป็นเกมแล้วประมาณนี้นะ ก็ไม่ค่อยยาก
疲れました。
เดี๋ยวขอไปดูก่อน ผมบอกเลยว่าใครได้มาริสามา กูจะมีพลังเบจิต้าแน่นอน เอามาริสามา
課題なんてちまちましたもん。私はパスだ。
เย้เค อย่างเทพทู นี่ไงตู้ใหม่ ตู้ใหม่จริงด้วย มาสองตัวเลยเหรอ มันคนละตี้กันเว้ย มันคนละ
よくやるな。真面目なことは美徳だな。
อันนี้คือวิญญาณ
私はやらんが。
เราอยู่นิ่งเราก็ได้มันมานะฮะ เรางงเหมือนกัน มีการเอาให้มันแบบว่ามีความเร็วขึ้นนะ
自信がない。
คล้ายๆเกมเคและแคนและแคนเลย
それぐらいこいつは素晴らしい。
จะกดมันเดิมทำไม
電書が届いてる。
โอเค ได้เวลาสมควรแล้ว See you again next time goodbye ประมาณนี้นะครับ
そういうことか。